ากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งต้อง
อะไรวะ
เก๋ไม่เข้าใจในเถื่อนนั่นเลยค่ะ ทำไมถึงได้ทำตัวบุ่มบ่ามได้ขนาดนี้ คนเราจะโกรธเกลียดกันได้ขนาดนี้เพราะเรื่องอะไร ไม่เข้าใจเลยค่ะพี่ชาญ
ในเถื่อน น้องเก๋หมายถึงใครอะคะ ในเพลินน่ะเหรอ
ก็ในนั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะแค่น้องพลอยเขาไปเที่ยวกับคุณคมสันทำไมต้องถึงขั้นลงไม้ลงมือด้วย
อ๋อพลอย ใจเด็กใจแตกนั่นเหรอ
พี่ชาญคะน้องพลอยเขาเป็นเด็กดีน่ารักค่ะไม่ใช่เด็กใจแตก
ไม่รู้สิ วันนี้พี่ออกเรือไปตรวจพื้นที่มานะ เห็นเด็กพลอยกับผู้หญิงอีกคนนึงอยู่บนเรือ ดูละลื่นดีไม่เห็นมีสลดสักนิดนึง
พี่ชาญหมายถึงเดือนเหรอคะ เดือนเขาก็เป็นเด็กเรียบร้อยนะคะ
งั้นเหรอ พี่ว่ามันคงไม่ใช่อย่างที่น้องเก๋คิดหรอกค่ะ คนเราเนี่ยถ้าลองกล้าโกหกแล้วก็ ทำอะไรได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
พี่ชาญคะ นี่มันศตวรรษที่20แล้วนะคะ การที่ผู้หญิงจะไปเที่ยวกับผู้ชายมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ หัวโบราณจังเลย
สำหรับพี่อะนะ ผู้หญิงอะ ยังไงก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่วันยังค่ำต้องรู้จักวางตัวตามกรอบประเพณี ไม่ใช่กระโดกกระเดกเป็นม้าพยศแบบนี้
นี่พี่ชาญว่าเก๋อยู่เหรอคะ
<laughs> เปล่าค่ะพี่ไม่ได้ว่าน้องเก๋ซะหน่อย ยังไงเนี่ยน้องเก๋ก็น่ารักสำหรับพี่เสมอ
ไม่รู้ว่าเพลินเขาต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ เก๋เป็นห่วงเขาจังเลยค่ะ
พี่ว่าน้องเก๋จะดูแลความรู้สึกของคนทั้งโลกไม่ได้หรอก พี่ว่าหน้าที่นั้นน่ะ ต้องเป็นคนที่เรารู้สึกพิเศษจริงๆ
พี่ชาญคะ เพลินเขาเป็นผู้ช่วยเก๋นะคะ แล้วเขาก็ช่วยเก๋ไว้หลายเรื่อง เก๋ก็แค่รู้สึกติดค้างเท่านั้นเอง
ถ้าน้องเก๋ยืนยันแบบนั้น พี่ก็โล่งใจ
พี่ชาญเป็นคนสอนเก๋ไม่ใช่หรอคะ ถ้าใครดีกับเราก็ให้เราดีตอบ
นี่น้องเก๋ พี่แค่พูดเล่นนะ ทำไมน้องเก๋ต้องจริงจังขนาดนั้นด้วยเนี่ย
เก๋ขอตัวนะคะ วันนี้เก๋เหนื่อย
ก็น่าเหนื่อยอยู่หรอก วันนี้มีแต่เรื่องของคนอื่นทั้งนั้นนะ
กู๊ดไนท์ค่ะพี่ชาญ
Good night ยังพูดไม่จบเลย หัวหน้าครับ
อ้าวคุณจังชาญ <laughs> เชิญนั่ง
ขอบคุณครับ
ไง รายงานตัวเรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยดี หัวหน้าครับ ผมมีเรื่องสงสัย
เรื่องอะไรเหรอ
ผมสงสัยว่า นายเพลินคนนี้เขาเป็นใครเหรอครับ ทำไมใครๆถึงดูเป็นเดือดเป็นร้อนแทนนายคนนี้นะ
อ๋อ เพลินเป็นลูกกำนันพัด กำนันพัดก็เป็นคนพื้นที่ที่นี่แหละ แต่ว่าเสียชีวิตตอนไปปฏิบัติภารกิจในทะเล คุณชังชาญมีอะไรเหรอครับ
ครับ น้องเก๋ดูเป็นเดือดเป็นร้อนแทนนายเพลินนั้นมาก ผมว่ามันดูยังไงยังไงชอบกลก็ไม่รู้ครับ
สองคนทำงานร่วมกันนะ มันก็ต้องมีความผูกพัน ห่วงใยกันเป็นธรรมดา คุณชังชาญอย่าคิดมากนะผมว่าไม่มีอะไรหรอก
งั้นเหรอครับ
ไปพักผ่อนดีกว่านะ
ครับ
ตามระเบียบเป๊ะเนี่ย เฮ้ยเพลินเลย ข้าจะเป็นห่วงอีกแล้ว
อายุวัณโณ สุขัง พลัง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคะเนี่ย นี่เจ๊อ้อยตัวปลอมใช่ไหมคะเนี่ย
นางเจนนี่แล้วก็ตบกลับให้เป็นผู้ชายเหมือนเดิมเลยนี่
ก็ตบไปแล้วอะแต่ขอกลับไปเป็นกระเทยเหมือนเดิมได้ไหมคะ เอ๊ะหรือว่าวันนี้วันเกิดเจ๊คะเนี่ย
ไม่ต้องเดา ฉันตักบาตรให้เพลินต่างหากล่ะ
ตักบาตรให้พี่เพลิน พี่เพลินเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
นางเจนนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ เลิกเดาแล้วก็เลิกร้องไห้สักทีได้ไหม ฉันตักบาตรให้ตัวฉันเองแล้วก็ทำเผื่อเพลินเขาด้วยก็แค่นั้นน่ะ ร้องทำไมเนี่ย
โอ้ ก็แค่นี้ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะก็เจนนี่ฮะยิ่งอ่อนไหวต่อความรู้สึกอะค่ะ
หยุดอ่อนไหวสักทีแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมด้วยไปโรงพักพร้อมฉันแล้วเตรียมอาหารให้เพลินด้วย
เตรียมอาหารนี่เอาจริงเหรอคะเจ๊
ก็จริงนะสิ ยังไงนะ ฉันก็ต้องช่วยเพลินให้พ้นจากคุกให้ได้
คุณนุ๊กครับเดี๋ยวผมฝากเป็นเอกสารแผ่นนี้ด้วยนะครับ ได้ค่ะ อ้าวคุณอ้อย คุณอ้อยเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมครับ เพราะว่าหมู่นี้เราสองคนเนี่ยเจอกันบ่อยๆเลยครับ
ฉันมาโรงพักก็ต้องเจอตำรวจสิคะหรือว่าให้ไปบ่อนถึงจะต้องเจอกับผู้กอง
ก็นั่นน่ะสิครับ มิน่าใจเราถึงตรงกันเพราะว่าช่วงนี้เราเจอกันอยู่เรื่อยๆเลยครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะผู้กองน่ะคิดไปเองฉันมาหาเพลินไม่ได้มาหาผู้กอง
ได้ค่ะ
เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สินะ
พี่เพลิน
ไม่ต้องเดี๋ยวฉันเรียกเอง
ได้ค่ะ
เพลิน เพลิน
คุณอ้อย
เป็นยังไงบ้างอะเพลิน
พี่เพลินเป็นไงบ้างคะ
เพลินเป็นอะไรมากไหมเนี่ย โอ้ย
คือผมไม่เป็นไรแล้วครับเจ๊อ้อย
จะไม่เป็นไรได้ไงอะเละขนาดเนี้ย บอกมานะใครทำอ้อยจะตั้งค่าหัวไล่ล่ามาเลยดีไหม
มันมืด ไฟมันดับอะครับ
ไฟดับ แต่เรื่องมันเกิดบนโรงพักนะ ผู้กองต้องรับผิดชอบ
มันเกิดเรื่องขึ้นได้ยังไง
เมื่อคืนไฟดับครับผู้กอง แต่ผมนั่งอยู่ทั้งคืนก็ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรนะครับ
ผู้ต้องหาทะเลาะวิวาทกันในห้องขัง จะไม่รู้ไม่เห็นเลยเหรอ
โถผู้กอง ไอ้พวกที่อยู่ในนั้นน่ะมันเป็นพวกขี้ยาหยองกอด มันจะไปทำอะไรไอ้เพลินได้ ว่าแต่ว่าไอ้เพลินมันสร้างเรื่องหรือเปล่าครับไอ้นี่มันร้ายนะครับ
ครับ เมื่อคืนก่อนที่ผมจะออกเวรก็ยังไม่มีอะไรนี่ครับ คุณเกวลินมาเยี่ยมผู้ต้องหา ผู้ต้องหาก็ยังอยู่ดีนี่ครับ
อย่าให้ผมรู้ว่าใครเป็นตัวการนะ ผมจะออกให้หมดเลย ไปได้
กองครับเป็นไง ไอ้เพลินเป็นไงบ้าง
อยู่ที่ห้องผมเลยครับหัวหน้า กำลังทำแผลอยู่ครับ
แล้วเรื่องมันเกิดยังไงครับ นี่บนโรงพักแท้ๆนะ
เมื่อคืนไฟดับนะครับ
ไฟดับเหรอ ผมว่า มันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรแน่ เอางี้ผู้กอง สำหรับไอ้เพลินเนี่ย ผมขอตำแหน่งผมประกันมัน
ไม่ต้องหรอกครับหัวหน้า แค่เรื่องทะเลาะวิวาทกันนะครับ ก็แค่เสียค่าปรับ
อ๋อ ถ้างั้นก็ขอบคุณครับ
โอ้ยเพลินแผลเต็มเลยโอ้ย
ให้เจนนี่ช่วยไหมคะ
ไม่ต้อง โอ้ย ยุ่งโอ้ย โอ้ย เสร็จแล้วจ้า โอ้ย
เพลิน
คุณเก๋
ฉันได้ข่าวว่านายถูกทำร้าย ก็เลยรีบมาดู แต่ก็ดูท่าทางไม่เจ็บหนักแล้วนี่
นี่ ใครบอก เพลินเจ็บแทบตายแต่ฉันทำแผลให้แล้วเธอจะมาทำไม
ฉันมาทำตามหน้าที่ก็เท่านั้นถ้าไม่เป็นอะไรมากก็ดีละฉันจะกลับไปทำงาน
คุณเก๋ คุณเก๋
เพลิน
เก๋
เพลิน
เก๋
เพลิน โอ๊ย
คุณจะไปไหนผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ เดี๋ยวสิ เรื่องของเพลินนะ คุณไม่สนใจเหรอ
คุณเก๋ เก๋ อ้าวหัวหน้า
ไอ้เพลิน ไอ้ไปข้าก่อน
ไปไหน
แม่เองอยู่ที่โรงพยาบาล
แม่ผมเป็นไรอ่ะ
ถ้าเราไม่เคยรัก ก็คงไม่เจ็บอย่าง
ปล่อยไม่ได้ยังไง
ผิดที่รักเธอ
ปล่อยใครครับพ่อ
ใจทำไม
ปล่อยเพลินสิผู้กองมาปล่อย